สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV CENTER รีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวปากกาลูกลื่นเจล DONGA anyplus กันค่ะ ตัวที่เราหยิบมารีวิวในวันนี้เป็นสินค้าที่นำเข้าจากเกาหลีใต้ หมึก Hybrid ink เขียนลื่นแห้งไว ลายเส้นคมชัด ขนาดลายเส้น ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เป็นปากกาลูกลื่นเจลด้ามกดใช้งานง่าย ตัวด้ามดีไซน์น่ารัก น้ำหนักเบา จดสบายไม่ปวดมือ มาพร้อมกริบยางแบบ Ergonomic rubber grip design รับรองสรีระการจับ ตัวด้ามสีน่ารัก หก สี ซึ่งได้แก่ สีเหลือง สีส้ม สีขาว สีม่วง สีเขียวมิ้นท์ และสีเขียวอ่อนค่ะ งั้นต่อไปเราก็จะมารีวิวสีหมึกของปากกากันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะและนี่นะคะคือสีหมึกที่ได้ออกมา จะเห็นว่าสีเข้มเส้นคมชัด เขียนลื่น ที่สำคัญแห้งไวไม่เลอะติดมืออีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็กดทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ